สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการซุปซับทีวีนะครับ ทางช่อง T Sport Channel นะครับ ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ พบกับผมจิรพัฒน์พรหมลารับหน้าที่ดำเนินรายการนะครับ ก็ ข่าวสาร Football ไทยนะครับ ในรอบสัปดาห์วันนี้ผมก็เอาข่าวนะครับจากทั่วประเทศนะครับมาสรุปให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับ เริ่มกันที่ ตราชดาก่อนนะครับ ราชประชานะครับ ตราชดารุกคืบนะครับโค้ชแม็ก เตรียมเสริมแท็กติกให้ลูกทีมนะครับ โค้ชแม็กนะครับพัฒนพงศ์ศรีปราโมทนะครับเฮดโค้ชของตราชดา ราชประชา FC นะครับทีมบน เวที Thaileague 3นะครับโซนตะวันตก พอใจกับความพร้อมลูกทีมนะครับหลัง ลงเกมผ่านไป2นัดนะครับโดยปรับ เรื่องความเข้าใจในระบบการเล่นนะครับและทีมเวิร์กอีกเล็กน้อยก็จะลงตัวนะฮะ เผยยังมีเกมอุ่นเครื่องตลอดเดือนสิงหาคมนะครับ2563 นี้นะครับให้ได้ทดลองระบบอื่นๆนะครับเพื่อความสมบูรณ์ที่สุดนะครับ โดยหัวหน้าผู้สอนทีมราชประชาได้กล่าวนะครับ ภาพรวมตอนนี้ค่อนข้างจะพอใจในเรื่องของความฟิต สภาพร่างกายของผู้เล่นนะครับหลังไม่มีรายงานนักเตะบาดเจ็บ ส่วนระบบทีมตอนนี้เราให้นักเตะได้มีเกมมาแล้ว2นัดนะครับ และทุกคนก็ทำได้ดี เหลือเพียงการปรับจูนทีมเวิร์กนะครับแล้วก็ความเข้าใจ ในทีมอีกเล็กน้อย ทุกอย่างก็จะลงตัวนะครับโดยยังมีเวลา เหลือพอนะครับที่จะสอดแทรกระบบอื่นๆรวมถึงแท็กติกต่างๆนะครับ ซึ่งจะเพิ่มเข้าไปในโปรแกรมอุ่นเครื่องตลอดเดือนนี้นะฮะจะมีความเข้มข้นนะครับในเดือนกันยายน ที่ใกล้ช่วงแข่งขันนะครับสำหรับราชประชา FC นะครับทีมใน ศึก T3 นะครับซีซั่น 2020 นะครับ เพิ่มความแข็งแกร่งของทีม 8 รายนะครับ นำโดยพินโยอินพินิจนะครับสุภเสกไก่แก้วนะครับสมยศพงสุวรรณ ปิยชนกดาริศนะครับธนินเกียรติเลิศธรรมนะครับรณชัยรังสิโย สุวรรณพัฒน์กิ่งแก้วนะครับแล้วก็ ชัยพฤกษ์จิราจินนะครับ ก็ต้องบอกว่าราชประชานะครับเป็นทีมที่ คือหม่อมเป๊ปเนี่ยนะครับ น่าจะให้ทาง BG ไปทำนะครับซึ่งดูรายชื่อแล้วโอ้โหเป็นทีมที่ลุ้นเลื่อนชั้นก็ว่าได้นะครับสำหรับทีมราชประชาในปีนี้นะครับ เอาไปต่อกันที่ขุนศึกพระเจ้าตากกันบ้างนะครับบ้านค่ายยูไนเต็ดนะครับเตรียมเปิดตัวอนุชาสุขใสนะครับ พ่วงยืมประตูดาวรุ่งฉลามนะครับ บ้านค่ายยูไนเต็ดนะครับทีมแกร่งในศึก Thaileague 3 โซนตะวันออกนะครับยังคงตั้งเป้าสูงในปีนี้นะฮะ แม้ทางฝ่ายจัดยืนยันว่าจะไม่มีงบสนับสนุนก็ตามนะครับล่าสุด จากการเปิดตัวอนุชาสุขใสนะครับกองกลางวัย 28 ปี ล่าสุดเพิ่งแยกทางกับตราด FC นะครับ และวรวุฒิสุขุนานะครับผู้รักษาประตูดีกรีทีมชาติไทย U19 นะครับมาร่วมทีม โดยเปิดตัวกับ เศรษฐาปิตุเตชะนะครับประธานสโมสรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็บิ๊กต้นนะครับ วุฒิเอี่ยมแสงนะผู้จัดการทีมบ้านค่ายก็เปิดเผยกับ supersub Thailand นะครับ ถึงดีลนี้นะฮะ เรายังคงมีเป้าหมายเหมือนทุกปีนะครับตามที่กระแสแฟนคลับอยากให้มีการพัฒนาทีม อยากให้เราได้แชมป์ลีกอีกครั้งนะครับ ซึ่งก็หวังว่าจะทำได้ตามนั้นนะครับโดยสภาวะ ในตอนนี้เนี่ยที่มีงบประมาณน้อยนะครับต้องลงทุนให้คุ้มค่าที่สุดนะครับ ตอนนี้มีนักเตะส่วนหนึ่งนะครับที่ยังคงอยู่ แต่ก็มีบางส่วนย้ายออกไปนะครับตามวิถีฟุตบอล ด้วยขนาดทีมที่มี นะครับ ก็ 12-13 คนที่ไปต่อนะครับ ก็ต้องเสริมเข้ามาทดแทนเบื้องต้นได้อนุชาสุขใส กองกลางมากประสบการณ์นะครับกับวรวุฒิสุขุนา ผู้รักษาประตูที่ยืมตัวชลบุรี FC นะครับ ก็เร็วๆนี้จะมีการเปิดตัวเพิ่มนะครับ สำหรับเจ้าเก่งนะครับอนุชาสุขใสนะฮะ กองกลางร่างเล็กนะครับ ก็เคยติดทีมช้างศึก U19 ด้วยนะครับที่ล่าสุดค้าแข่งกับตราด FC ผ่านการค้าแข่งมาอย่างโชคโชนนะครับเพชรบุรี FC อ่างทอง FC นะครับวานานาวาหัวหินซิตี้ ศรีสะเกษ FC สุโขทัย FC ระยอง FC หนองบัวพิชยะนะครับแล้วก็ตราด FC ขณะที่วรวุฒิสุขุนานะครับ ผู้รักษาประตูดาวรุ่งวัย 20 ดีกรีช้างศึกเหมือนกันนะครับแต่รุ่นเร็วๆนี้นะฮะ U19 นะครับที่มีสัญญาอยู่ชลบุรีนะครับ ทีมแกร่งในศึก Thaileague นะครับ ข่าวต่อมานะครับไปดู สงขลา FC กันหน่อยนะครับล่าสุดเนี่ย ก็เปิดตัวพันธมิตรกับทีมใหญ่อย่าง สิงห์เจ้าท่านะครับการท่าเรือ FC นะครับ ก็ได้ประกาศพันธมิตรกันมาที่เรียบร้อยนะครับ เงือกสมิลานะฮะสงขลา FC นะครับ ได้จัดงาน เปิดตัวนะครับการเป็นพันธมิตรกับทีม Thaileague อย่างทีม การท่าเรือ FC นะครับ โดยการนำของมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำนะครับประธานสโมสร ซึ่งล่าสุดเนี่ยสงขลาเป็นทีมพันธมิตรทีมที่3นะครับ ทีมแรกที่ไปเปิดตัวกันที่สนามจุ๊บเนี่ยนั่นก็คือ จามจุรียูไนเต็ดครับนั่นเป็นมหาวิทยาลัยของมาดามแป้งอย่างที่ทราบกันนะครับแล้วก็ทีมต่อมาคือเมืองเรือยูไนเต็ดทีมที่3นี้เป็นทีม นี้นะครับสงขลา FC นะฮะ ก็เปิดตัวพร้อมเมืองไทยประกันภัยนะครับร่วมสนับสนุนวางเป้าหมายสำคัญนะครับพัฒนาเยาวชนในแดนใต้ เฟ้นหาเพชรนะครับเม็ดงามประดับทัพสิงห์เจ้าท่าและวงการลูกหนังไทยนะครับ โดยพลตำรวจโทประหยัดบุญศรีนะครับประธานสโมสรสงขลา ได้กล่าวว่าสโมสรของเราเป็นสโมสรเล็กนะครับที่ก่อตั้งเมื่อปี 2561 แม้จะมีเพียงอายุ แค่ 2 ขวบปีนะครับแต่มันจะเกิดความตั้งใจของคนรักกีฬาอย่างแท้จริงนะฮะ เล็งเห็นถึงการมีฟุตบอลประจำจังหวัด เพราะมีรากฐานในการพัฒนาเยาวชนนะครับสร้างความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันภายใต้แนวคิดไปด้วยกันไปได้ไกลนะครับ เราตั้งใจพัฒนาต่อยอดเยาวชน ของจังหวัดสู่การเป็นนักเตะคุณภาพของ Thaileague นะฮะดังนั้นเนี่ยการร่วมมือกับการท่าเรือ FC นะครับย่อมส่งผลดีนะครับกับทั้งสองสโมสรนะครับซึ่งจะเป็นต้นแบบให้กับสงขลาในหลายด้าน โดยเฉพาะด้านศักยภาพของนักเตะสงขลา FC นะครับ ด้านมาดามแป้งนะครับนวลพันธ์ล่ำซำนะครับ CEO ของ เมืองไทยประกันภัยและประธานสโมสรการท่าเรือนะครับกล่าวถึงความร่วมมือในครั้งนี้ว่าการเดินทางมาสงขลาครั้งนี้นะครับ เราชาวท่าเรือไม่ได้มาเพียงเพื่อประกาศเป็นพันธมิตรลูกหนังร่วมกันเท่านั้นนะฮะแต่ยังต้องการตอกย้ำถึงเจตนารมณ์ที่แท้จริงของการทำฟุตบอลอาชีพ นะครับในปีที่ 6 แล้วนะครับของมาดามแป้งเนี่ยที่ทำการท่าเรือนะครับส่วนทีมชาติเนี่ยก็ทำมา10 กว่าปีนะ 12-13 ปีนะครับ ทีมชาติหญิงนะแต่ก็เลิกแล้วนะครับ ซึ่งมีความตั้งใจที่จะทำทีมฟุตบอลเป็นมากกว่าการแข่งขันนะครับ แต่เราต้องการสร้างส่งเสริมสนับสนุนนะครับและพัฒนาเยาวชนที่รักฟุตบอลที่อยู่ทั่วทุกมุมของประเทศนะครับ สร้างครอบครัวคนรักฟุตบอลที่มีมิตรภาพมอบให้กันอย่างแท้จริงให้เกิดขึ้นในวงการของเรานะฮะ ยังพูดถึงทีมสงขลานะครับเราไม่เคยรู้สึกว่าเป็นทีมลีกภูมิภาคเลยตั้งแต่มีโอกาสได้พบกันนะครับนี่คือทีมหนึ่งที่มีการบริหารจัดการที่ดีเยี่ยม ด้วยแนวทางการทำงานแบบฟุตบอลสมัยใหม่นะครับที่สำคัญสงขลา FC เนี่ยยังเป็นศูนย์กลางของการพัฒนาเยาวชนในทุกมิติ ด้วยการสร้างศูนย์ฝึกเยาวชนที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้นะครับ ให้เป็นศูนย์รวมของผู้เล่นชั้นแนวหน้าของภูมิภาค ดังนั้นเนี่ย การเข้ามาของเมืองไทยประกันภัยนะครับและการท่าเรือ FC ก็ไม่ได้มุ่งหวังเพียงมาเป็นทีมพี่ให้กับทีมน้องนะครับ แต่ขอเป็นดั่งทีมเพื่อน สนับสนุนกันและกันนะครับ เพราะว่ามั่นใจว่าเป็นหนึ่งทีมนะครับที่มีอนาคตยาวไกลตามเป้าหมายของประธาน และเราเชื่อในศักยภาพของเยาวชนถิ่นสมิหลาว่า จะเป็นเพชรเม็ดงามให้ท่าเรือได้ร่วมเจียระไน ให้กลายเป็นนักเตะชั้นเยี่ยมของ Thaileague และทีมชาติไทยในอนาคตนะครับอันนี้เป็นมาดามแป้งกล่าวปิดท้ายนะครับ ก็เป็นทีมที่ 3 เรียบร้อยนะครับสำหรับการท่าเรือที่เปิดตัวไปนะครับ ต้องรอดูว่าจะมีอีกไหมนะครับโซนเหนือยังไม่มีนะ มี โซนกรุงเทพ มีอีสานมีใต้เดี๋ยวรอดูเหนือว่าจะมีหรือเปล่านะครับ